ไปท่องเที่ยวกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานขึ้นเครื่องวันนี้พักโรงแรม ขอบคุณด้วยละกันนะคะสำหรับเว็บไซต์ travel.americanki.com นั่นเองค่ะ
พรุ่งนี้นะครับ ดีไซน์ไร้สาระ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่วันแรกพาเดินทางพาพักโรงแรมพรุ่งนี้เราพาไปช้อปปิ้ง
พรุ่งนี้พาไปช้อปปิ้งกันนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นของที่คุณผู้หญิง และ
หรือคุณผู้ชาย
ก็ชื่นชอบกันนะฮะ
ถูกต้องเป็นของที่เขาชอบใช้สลับกัน งงไหม
กางเกงในหรือเปล่าฮะ
เอ๊ะ จะใช้สลับกันดีเหรอคะเนี่ยต้องติดตามให้ได้นะคะในวันพรุ่งนี้ถูกต้องมันคืออะไร
คืออะไรใช่ไหมว่ามันคืออะไรเราทิ้งเป็นปริศนาไว้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ มันมีความสวยงาม มันมีกลิ่น
โอ้โหแน่นอนมีกลิ่นด้วยนะฮะ
โอ้โห มีกลิ่นด้วยตู่ๆหรือเปล่า
ต้องเป็นพวก
ดับกลิ่นกาย
ข้าวเม่าทอดแน่เลยนะฮะ
ที่ดับกลิ่นกายทาแร้อะไรอย่างเงี้ย โอเคติดตามในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะกับ
โอ้ ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่
Like สาระค่ะ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 15 นาทีทาง Design Channel แห่งนี้นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วพร้อมกับปริศนานะคะ สวัสดีค่ะ